ท่านพระครูครับ ความเป็นมาของ
เจริญพร
คัดแยกขยะเพชรพลอยจะเป็นมาอย่างไรครับ
ก็ขอเจริญพร ซึ่งกิจกรรมจิตอาสาเพชรพลอยของพลังชุมชนบ้านหนองหลวงนั้น เราได้ตระหนักถึงว่า อนาคตข้างหน้าขยะคงจะเพิ่มขึ้นมาก ดังนั้น ในเมื่อเราไปเห็นในชุมชนอื่นเขาสามารถที่จะกำจัดอย่างถูกต้องก็ได้แนวทางนี้มา คุยกับชาวบ้านเขาว่าเราจะจัดกิจกรรมชุมชนจิตอาสาเพื่อที่จะคัดแยกเกี่ยวกับขยะเหล่านี้ ในเมื่อเรามาคุยกับชุมชนชุมชนก็เห็นดีด้วยว่าควรจะมีเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเรากำจัดขยะเบื้องต้นเสียก่อนก่อนที่จะไปสู่ปลายทางคือจะเยอะขึ้น การนโยบายตรงนี้ก็มาเริ่มต้นว่าเราจะเอาตรงไหนดีเพื่อที่จะให้เป็นจุดเด่นก็มาหวนรำลึกถึงว่า รัชกาลที่สิบพระองค์มีนโยบายว่าจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจก็เลยนำแนวแนวคิดนี้มาคุยกับชุมชนว่าเราจะเอาตรงนี้ดีไหมชุมชนก็เห็นว่าถ้าหากว่ามันไม่ผิดในระเบียบของ กิจกรรมอย่างอื่นแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาได้ก็เลยเอานโยบายตรงนี้มาว่าเราจะทำจุดนี้เป็นจุดเด่นของชุมชนก็ตั้งกิจกรรมว่า เป็นโครงการ คัดแยกเพชรพลอย ของชุมชนบ้านหนองหลวงต้นกำเนิดมาจากนั้นพอต่อมาที่หลังก็มาเป็น พลังจิตอาสาชุมชนคัดแยกเพชรพลอยทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือนขอเจริญพร
ท่านพระครูครับ การกำจัด
เจริญพร
ขยะ คัดแยกขยะ เราเรียนรู้ยังไงฮะ
ก็ที่จริงแล้วถามว่าเรียนรู้ยังไง โดยทั่วไปก็คือเราเห็นข่าวข่าวต่างๆว่าสามารถที่จะนำขยะตรงนี้เนี่ยกลับไป เข้าไปสู่ระบบแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้เราก็มองตรงนี้เราไปเห็นศึกษาว่ามีอยู่อีกวัดหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้ววัดไหนท่านเอาขยะคือขวดใสๆเนี่ยท่านไปผลิตจีวร ถ้าเห็นแนวทางนี้แต่ว่าในชุมชนในจังหวัดของเราเนี่ยมันไม่มีการผลิตที่จะนำไปทำเป็นจีวรได้ก็ได้แนวทางนี้ว่าเราน่าจะ นำมา ช่วยเหลือสังคมได้มากกว่านั่นก็คือต้นกิจกรรมก็คือเรารวมพลังเพื่อที่จะขอ ขยะจากชาวบ้านโดยเป็นการทำบุญขยะเริ่มต้นจริงๆนั่นก็คือทอดผ้าป่าขยะ จากไม่มีอะไรเลยก็คือเราขอพระป่าขอขยะจากชาวบ้านคนละขวดละขวดก็นำมาประมาณครั้งแรกก็ประมาณสักร้อยสองร้อยกว่าขวดนี่แหละเรามาทำบุญจัดเป็นพิธีก็คือทำบุญทอดผ้าป่าเอาเราขยะมากองรวมกันเสร็จแล้วเราก็ให้ชุมชนนั่งรวมเสร็จแล้วก็กล่าวถวายเหมือนกับเราทำบุญทั่วไปเพียงแต่ว่าเราแปลจากขยะมาเป็นบุญต้นกำเนิดตรงนี้เพื่อที่จะให้ชุมชนนั้นได้รู้ว่าเราไม่มีทุนก็ทำได้ขอเจริญพร
หลังจากที่เก็บไปแล้ว ขยะลดลงไหมครับ
ที่จริงแล้ว ตามที่สอบถามดูทางเทศบาลนะเพราะว่าที่จริงเมื่อก่อนก่อนที่เราจะเก็บ หนึ่งสัปดาห์ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด เที่ยว พอเราคัดแยกตรงนี้ก็ลดลงประมาณสักห้า สี่ถึงห้าเที่ยว ลดลงคิดว่าประมาณสักสองสามเที่ยว อนาคตข้างหน้าน่าจะลดลงเยอะเพราะ ปัจจุบันนี้ ชุมชนเขาพอที่จะรู้เยอะเพราะเมื่อก่อนนี้เราขอเขาเขาจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งเพราะเขายังไม่แน่ใจว่าเราจะไปทำอะไรเขายังไม่เข้าใจก็ให้แบ่งให้ครึ่งหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้ให้ทั้งหมดเลยก็คิดว่าน่าจะลดลงจาก สี่ห้าเที่ยวก็จะเหลือประมาณสักสองสามเที่ยวต่อสัปดาห์ในชุมชนบ้านหนองหลวงเขาเจริญพร
ครับทราบข่าวจากญาติโยมมานะ
ค่ะเจริญพร
ที่ ญาติที่เขาเสียชีวิตไป ทราบข่าวว่าทางกองทุนขยะยังไปช่วยเหลือใช่ไหม
ช่วยเหลือทุกทุกศพเลย ศพละศพละ หนึ่งพัน บาทเป็นการสงเคราะห์เพราะว่าเราเอาต้นทุนคือขยะเนี่ยมาจากในครอบครัวเขาเสร็จแล้วเวลา ครอบครัวเขาเกิดสูญเสียเราก็ให้กำลังใจเขา อันนี้เขาทุกๆศพ ทุกๆศพแล้วก็จากนั้นมาก็เข้าไปสู่คนป่วย แล้วถึงรอบปีเราก็ไป เป็นถุงยังชีพช่วยดูแลเขา เตียปีละครั้ง ต่อคนป่วยติดเตียงอาจจะเดินไป
เมื่อสองปีที่ผ่านมาเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยทาง กองทุนขยะไปช่วยเหลือด้านไหนบ้างครับ
ก็ที่แน่ๆเลยก็นายกคนใหม่นายกเทศบาลคนใหม่ อ่าบังเอิญว่าท่านมารับนายกใหม่ก็แบบว่าเอ๊ะเวลาน้ำท่วมเราจะทำนี้ก็เอางบในส่วนของขยะเพชรพลอย สองหมื่น กว่าบาทแล้วก็ซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้งไปให้ทางเทศบาลได้ช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน แล้วก็สำหรับในชุมชนบ้านหนองหลวงเราก็ จะซื้อแล้วก็เอาไปมอบให้กับตัวเองแต่เทศบาลในส่วนแม่กลองที่เราไปไม่ได้แล้วก็ให้ทางเทศบาลเขาเป็นการสงเคราะห์เขา ช่วยเหลือน้ำท่วมอุทกภัยแล้วก็โควิดเราก็ให้แล้วก็แจกมาให้ชุมชนในพื้นที่เราทุกครั้งโดยที่เราไม่ต้องอาศัยงบประมาณของทางราชการเลยเขาจะเดินพร
ท่านพระครูครับถ้ามีหน่วยงาน
เจริญพร
ของรัฐภาครัฐภาคเอกชนจะมาศึกษาดูงานที่วัด ได้ไหมครับ
ก็คงถ้าจะมาจริงๆแล้วคงจะต้องมาตรงกับที่เราจะกิจกรรมน่าจะเห็นภาพกิจกรรมได้ดีกว่าถ้าหากว่ามานอกนั้นอาจจะไม่เห็นเห็นเฉพาะ เต่าเผาขยะชีวมวลแต่แต่ที่จริงๆแล้วก็คือเราอยากจะส่งเสริมนะก็ให้ทุกทุกหมู่บ้าน ทุกตำบลถ้าหากว่าเราสามารถที่จะกำจัดขยะตรงนี้ได้มันก็จะแบ่งเบากันในส่วนราชการก็คือการเก็บขยะมันจะลดลงน่าจะได้มีประโยชน์มากกว่าเราสามารถที่เอามาจำหน่ายแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ดีกว่า นะเขาจะเริ่มต้น
แล้วเอาเข่งมาเฮียเฮียจะได้ถ่ายรูป เอาเข่งมาลูก เอาบิดเอารถเหรอ มันมันต้องมีบาดแผลก่อนใช่ไหม ถ้าไม่ไม่มีบาดแผลนี่ไม่รู้ว่า